สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนไม่เจอกันนานหน่อยหนึ่งคงยังไม่ลืมกันใช่ไหมล่ะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยผมอยากจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องทฤษฎีจ๋าอีกแล้วก็หวังว่าจะยังไม่เบื่อกันนะครับ ก่อนที่จะเริ่มคลิปเนี่ยเผื่อว่าใครยังไม่รู้ช่วงนี้เนี่ยผมมีไลฟ์ทุกๆวันเสาร์ตอนดึกๆนะครับประมาณสี่ทุ่มหรือห้าทุ่มอะไรประมาณนี้แหละ ถ้าใครไม่อยากพลาดเนี่ยก็อย่าลืมไปกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับลิงก์อยู่ใน description นะครับผมถ้าผมไลฟ์แล้วเนี่ยผมก็จะประกาศอีกทีใน Discord นะครับก็อ่ะโปรโมตตัวเองเสร็จแล้วผมว่าเรามาเริ่มคลิปกันเลยดีกว่า คือผมเนี่ยอยากจะพูดถึงวลีหนึ่งมากๆเลยนะครับที่เพื่อนๆอาจจะเคยได้ยินมาบ้างแล้วแบบคุ้นๆนะครับคือมียูทูบเบอร์นักปราชญ์ท่านหนึ่งนะครับที่ชื่อช่องเนี่ยขึ้นต้นด้วยตัว S นะครับเขากล่าวไว้ว่าอยากรวยให้คราฟขายอยากชิบหายให้คราฟใส่เองครับ ซึ่งวลีนี้เนี่ยคุ้นๆว่ามันไม่ใช่แบบนี้นะผมจำไม่ได้แล้วแหละว่ามันเป็นแบบไหนแต่ผมเนี่ยเอามาดัดแปลงเอ้ยไม่ใช่สิแต่นักปราชญ์ท่านนี้เนี่ยเขาเอามาดัดแปลงนิดหน่อยครับเพื่อให้มันเข้ากับคลิปนี้ <sighs> เกือบไปแล้วเนาะ เอาตรงๆนะผมว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยคงรับรู้แล้วแหละครับว่าวลีนี้เนี่ยมันเป็นจริงแน่นอนบางทีเนี่ยการที่เราพยายามจะคราฟของสักอย่างนึงเนี่ย ทำไมมันแพงกว่าไปซื้อคนอื่นอีกอะหรือบางคนที่กะจะมาคราฟทำกำไรก็ดันเจ๊งขาดทุนเละไม่เป็นท่าอีกนะครับสรุปเหตุผลมันเพราะอะไรกันแน่เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังครับคือการคราฟไอเทมใน poe เนี่ย ถ้าเพื่อนๆลองสังเกตดูนะครับคือทุกอย่างเนี่ยมันค่อนข้างจะพึ่งพาดวงเอามากๆเลยไม่ว่าจะเป็นการใช้ alteration ในการหมุนไปเรื่อยๆเพื่อที่จะหา mod ที่เราต้องการเนี่ยหรือจะเป็นการใช้ Alchemy Orb ในการกดให้ไอเทมกลายเป็นไอเทม rare ใช่ไหมซึ่งเราก็ไม่สามารถการันตี mod ที่จะออกมาได้เลยครับ หรือจะเป็นการลบ mod ด้วย Orb of Annulment ถูกไหมครับก็ไม่สามารถการันตีได้อีกว่าจะไปลบโดน mod ไหน ซึ่งการพึ่งพาดวงแบบนี้เนี่ยการที่เราลืมทำบุญก่อนคราฟมาสักหน่อยหนึ่งอ่ะก็อาจจะทำให้เราเจ๊งได้แล้วนะครับถึงแม้ว่าเราจะมีอุปกรณ์ดีๆแบบเว็บไซต์ Craft of Exile ก็ตามที่ใช้สำหรับการคำนวณวิธีการคราฟหรือว่าราคาที่ใช้ในการคราฟไปจนถึงการทดลองคราฟจริงๆแล้วก็ตามเนี่ยมันก็ยังมีโอกาสเจ๊งอยู่ดีเพราะบางทีการคราฟบนเว็บเนี่ยเราอาจจะโชคดีก็ได้นะครับแต่พอไปคราฟจริงๆในเกมเนี่ยดันซวยซะอย่างนั้นจากที่รุ่งเนี่ยก็กลายเป็นร่วงเฉยเลยแบบงงๆกันทั้งหมู่บ้านเลยเนาะตัวอย่างที่ผมยกเอามาพูดได้ง่ายที่สุดเนี่ยก็คือการหมุนรองเท้าให้ได้ mod Tailwind ครับโดยการใช้ Orb of Alteration ถูกไหมครับใน Craft of Exile เนี่ยถ้าเราเลือกถูกจริงๆนะ มันจะบอกว่าใช้ประมาณสี่ร้อยเม็ด แต่บางทีเนี่ยคราฟไปคราฟมาล่อไป สี่พัน เม็ดแล้วก็เหมือนว่ายังจะไม่มีวี่แววว่าจะโผล่มาทำมางงไปเลยว่าแบบเฮ้ยอาการมันเป็นยังไงกันแน่เราทำอะไรผิดหรือเปล่านะหรือบางทีเนี่ยนอกจากการคราฟที่มันพึ่งพาดวงแล้วเนี่ยเราก็อาจจะต้องการ mod แบบเป๊ะๆเลยนะเหมือนแบบบิวที่เราไปตามมาเนี่ย ทำให้บางครั้งนะครับเรามองข้าม mod ดีๆที่ติดมากับไอเทมเราก็เป็นไปได้เหมือนกันครับพอเราได้ mod ที่ไม่เหมือนไอเทมที่เราวาดฝันไว้แล้วเนี่ยเราก็กดข้ามมันไปดื้อๆซะอย่างนั้นเลยครับ ทั้งที่บางทีเนี่ย mod อันนั้นน่ะมันอาจจะมีราคาแพงก็ได้นะครับ แล้วกว่า mod ที่เราจะอยากได้มันวนกลับมาใหม่เนี่ยก็คือหัวแทบงอกแล้วล่ะครับแบบนี้เนี่ยมันก็ทำให้เราเจ๊งได้เหมือนกันแล้วคือมันก็อาจจะมีปัจจัยอื่นๆเล็กๆน้อยๆอีกมากมายเลยนะครับที่จะทำให้เราคราฟแบบยิ่งคราฟก็ยิ่งเจ๊งนะครับแต่หลักแล้วเนี่ยผมว่าก็สองข้อนี้แหละที่ทำให้เราไม่อยากจะคราฟไอเทมเลยเพราะว่าแบบมันยากเหลือเกินกว่าที่เราจะได้ mod ที่เราต้องการใช่ไหมครับแถมคราฟแล้วบางทีก็แพงกว่าไปซื้อคนอื่นอีกคำถามก็คือ แล้วเราจะทำยังไงให้คราฟของแล้วมันได้กำไร หรือว่าถ้าคราฟใส่เองเนี่ยก็ถูกกว่าไปซื้อคนอื่นครับ คำตอบที่ผมเตรียมมาสำหรับตอบคำถามนี้เนี่ยก็เป็นความเห็นส่วนตัวด้วย แต่ก็มีบางส่วนที่เป็นประสบการณ์ตรงที่ผมไปเจอมากับตัวเองนะครับ คืออาจจะมีวิธีที่ดีกว่านี้ก็ได้นะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆมีวิธีที่ดีกว่าเนี่ยก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับ วิธีการที่จะทำให้เราคราฟแล้วไม่เจ๊งเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับ แต่จะบอกว่าไม่เจ๊งเลยเนี่ยก็พูดได้ไม่เต็มปากครับเอาตรงๆ เรียกว่าเป็นวิธีลดโอกาสที่จะทำให้เราล้มละลายน่าจะดีกว่าครับ คือไอการคราฟที่พึ่งพาดวงเนี่ย อย่างที่ผมบอกไปคือมันจะมีครั้งที่เราโชคดีแล้วก็ครั้งที่เราโชคร้ายสลับสลับกันไปอยู่แล้วใช่ไหมครับ มันไม่มีทางเลยที่เราจะเจอแบบโชคร้ายตลอดเวลาจริงไหมครับ จริงไหมนะ จริงสิ เฮ้ยจริงสิ ผมเชื่อว่าเพื่อนๆเนี่ยต้องมีโชคดีกันบ้างแหละ แต่อาจจะมองข้ามมันไปหรือเปล่า แต่ก็นั่นแหละครับ การที่เราโชคดีโชคร้ายสลับกันไปเนี่ย ก็หมายความว่าเวลาที่เราคราฟขายครับ เราไม่ควรจะคราฟแค่อันเดียวแล้วหวังว่ามันจะกำไรตั้งแต่อันแรกนะครับ ถ้าเราคราฟหลายๆอันเนี่ย มันก็จะทำให้ค่าเฉลี่ยความซวยของเราเนี่ยมันลดลงครับ แล้วพอเอามาเฉลี่ยกันแล้วเนี่ย มันก็จะมีครั้งที่เราคราฟได้ตามที่เรากะไว้ กับครั้งที่เราโชคดีกว่าที่เรากะไว้ใช่ไหมครับ พอเราเฉลี่ยเฉลี่ยกันแล้วเนี่ย มันก็จะทำให้เรามีกำไรขึ้นมาได้ครับ ซึ่งก่อนจะคราฟไอเทมนะครับ เราก็ควรจะหาค่าเฉลี่ยก่อนว่าไอเทมที่เรากำลังจะคราฟเนี่ยมันต้องใช้งบประมาณเท่าไหร่ แล้วก็บวกลบเรื่องดวงไปนิดๆหน่อยๆเนี่ยแหละครับ จะทำให้เราเห็นภาพว่าเราจะต้องเผื่อเงินไว้สำหรับการคราฟไอเทมนั้นๆเนี่ยจำนวนเท่าไหร่นะครับ คือส่วนตัวเนี่ยผมอ่ะอาจจะเป็นคนมองโลกในแง่ร้ายนิดหน่อยนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยผมจะบวกเพิ่มไปเลยแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาคราฟนั้นเลย เช่นถ้าบอกว่าผมกดใน Craft of Exile แล้วผมรู้แล้วไอเทมเนี้ยใช้ สิบเอ็กซ์ ในการคราฟ ผมก็จะอาจจะเผื่อไว้ประมาณ สิบห้าเอ็กซ์ หรือบางทีก็ ยี่สิบเอ็กซ์ เลยก็ได้นะครับ แล้วพอเอาราคาที่เราใช้คราฟเนี่ยไปบวกลบกับราคาที่เขาขายกันในตลาด ก็จะทำให้เราเห็นปริมาณกำไรที่เราได้เนี่ยว่ามันเป็นเท่าไหร่นะครับ ถ้ามันได้กำไรน้อยแต่ดันคราฟยากเนี่ย ผมก็แนะนำว่าอย่าไปยุ่งกับมันเลยดีกว่าครับ หรืออีกกรณีนึงครับก็คือเวลาที่เราคราฟใส่เองเนี่ยเมื่อมันไม่ได้ mod ที่เราต้องการเนี่ย เราก็ต้องตัดสินใจแล้วครับว่าเราจะขายหรือว่าเราจะคราฟต่อ คือถ้าขายเนี่ยก็สามารถขายในราคาถูกๆไปก็ได้ครับ อย่างน้อยเนี่ยขอแค่ทุนคืนได้ก็ยังดีครับ เพื่อที่เราเนี่ยจะเอาเงินนั้นอะมาคราฟไอเทมชิ้นถัดไปครับ ผมว่ายังไงก็มีคนซื้อครับ เพราะว่าบอกตรงนะหลายๆคนอ่ะชอบมากเลยไอ้บิวแบบ budget เนี่ย เพราะฉะนั้นเนี่ย mod ไอเทมมันเลยไม่ต้องเป๊ะทั้งหกบรรทัดครับ ขอแค่มี mod หลักๆสำคัญสำคัญเนี่ยยังไงก็มีคนซื้อครับ ทำให้หลายๆครั้งที่ในกรณีที่เราไม่ได้ mod ที่เราต้องการเนี่ยเราเหมือนไม่เสียเงินคราฟเลยนะครับ หรือบางทีอาจจะได้กำไรด้วยซ้ำครับ ทำให้การคราฟไอเทมเนี่ยผมบอกเลยว่ายังไงก็ไม่ขาดทุนครับ ซึ่งไอการทำแบบที่ผมเล่าไปเมื่อตะกี้นะครับ เป็นการแบบลดโอกาสที่เราจะขาดทุนจากการคราฟได้ดีมากๆเลยจริงๆครับ แต่มันก็ยังไม่จบเพียงเท่านั้นครับ คือ มันมีเรื่องที่ผมอยากจะเน้นสักหน่อยหนึ่งครับ เพื่อไม่ให้เพื่อไม่ให้อารมณ์ชั่ววูบของตัวเราเนี่ยมันทำให้การคราฟของเนี่ยจากของดีๆกลายเป็นของที่เจ๊งซะอย่างนั้นนะครับ ผมอยากจะพูดถึงสิ่งที่ควรระวังเมื่อเพื่อนๆต้องการคราฟของเองสักหน่อยหนึ่งครับ คือข้อแรกที่ไม่ควรทำเลยจริงๆนะครับ คือ อย่าคิดว่าเราจะโชคดีแล้วคราฟมันได้ภายในรอบเดียวครับ เพราะว่าการคิดแบบนั้นเนี่ยเพื่อนๆจะไม่เผื่อเงินสำหรับกรณีที่เราโชคร้ายไว้เลยครับ แล้วพอคราฟไม่ได้เนี่ยก็คือหมดตัว แล้วพอหมดตัวก็คือมันจะเป็นความรู้สึกที่แบบเคว้งคว้างมากๆเลย มันไม่รู้จะทำอะไรต่อแล้วอะจะฟาร์มต่อก็เศร้าๆ จะคราฟต่อก็ไม่มีปัญญาอีก สุดท้ายหลายๆคนเนี่ยบอกตรงก็ไปจบที่ อาร์ เอ็ม ที นะครับ หรือการซื้อเงินนอกเกมซะอย่างนั้นนะครับ ซึ่งผมก็ไม่ได้จะห้ามหรือจะอะไรหรอกนะครับ แค่อยากจะบอกไว้หน่อยเผื่อคนที่ไม่รู้นะครับ คือการซื้อเงินเกมด้วยเงินจริงๆนะครับ ผิดกฎเกมแล้วก็มีโอกาสโดนแบนได้นะครับ แต่ก็นั่นแหละครับ แค่อยากจะเล่าให้ฟังเฉยๆ ข้อที่สองครับ เป็นอีกข้อหนึ่งที่คนส่วนใหญ่ชอบพลาดเนี่ยก็คือไม่ศึกษาก่อนลงมือคราฟจริงครับ รวมไปถึงแบบการคำนวณกำไรขาดทุนด้วยนะ ทำให้พอคราฟไปสักพักเนี่ยเริ่มรู้สึกว่า เอ๊ะ มันไม่กำไรแล้ววะ เพราะอะไรกันนะ ซึ่งซึ่งบางทีถ้าเราไปกดใน Craft of Exile ดีๆก่อนเนี่ย เราก็เห็นแล้วว่าคราฟอันนี้มันมันใช้เงินเยอะมาก แล้วมันขาดทุนแน่เลย แล้วแบบเราอาจจะมีเงินไม่พอก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับ ผมก็เลยอยากจะย้ำมากๆเลยว่าให้ไปซ้อมคราฟก่อนเสมอนะครับ เพราะบางทีเราดูคลิปมาแล้วแบบฮึกเหิมอ่ะ อยากจะลงมือคราฟเดี๋ยวนั้นเลย แต่พอคราฟจริงแล้วมันไม่เป็นอย่างที่คิดไง ก็เจ๊งกันไปครับ แล้วก็อย่างสุดท้ายที่สำคัญมากๆเลยนะครับ ก็คืออย่าพยายามซ่อมไอเทมด้วยวิธีที่พึ่งพาดวงมากเกินไปนะครับ ผมรู้แหละว่าเพื่อนๆชอบความเสี่ยง เวลาที่เดิมพันแล้วมันเป็นไปอย่างที่เราคิดเนี่ย คือมันรู้สึกดีมากๆเลยใช่ป่ะครับ แต่ขอร้องล่ะ อย่าพยายามกด annul item หลังจากที่เราใช้ Awakener Orb มาแล้วเนี่ย เพราะว่าเราไม่สามารถย้อนกลับไปได้อีกแล้วนะครับ คือถ้าไอเทมมันพังเนี่ย ก็คือสูญเสียราคาเข้าไปอีก จะขายก็ไม่ได้ จะเก็บไว้ก็เป็นแค่เศษขยะ ถ้าให้ผมแนะนำนะ คือเอาไปขายทั้งแบบนั้นเลยครับ อย่างน้อยเนี่ยเราได้ทุนคืนค่า Awakener Orb ค่า Alteration ค่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ได้ทุนคืนมาก็ยังดีครับ แล้วก็เอาทุนเนี่ยไปคราฟต่อ แบบนี้เนี่ยผมว่ายังไงเพื่อนๆก็ไม่ขาดทุนครับ แต่ถ้ายังพยายามดันทุลังในการใช้ Orb of Annul หรือว่าพยายามจะ Exalt มัน หรือจะพยายามอะไรก็แล้วแต่เนี่ยครับ ผมว่ามันอาจจะทำให้ต้นทุนการคราฟของเพื่อนๆเนี่ยมันจมดิ่งไปในทะเลเลยล่ะครับ คือถ้าจะให้ผมสรุปจากที่ได้เล่ามาทั้งหมดเนี่ยว่าการคราฟไอเทมเองไม่ว่าจะขายหรือว่าจะใช้เองเนี่ยมันดีหรือไม่ดี ผมก็คงต้องตอบว่าดีแน่นอนอยู่แล้วล่ะครับ เพราะที่ผ่านมาเนี่ยคือผมว่าคราฟเองมาโดยตลอดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นไอเทมของบิวที่ผมเล่น หรือว่าจะเป็นไอเทมที่ผมใช้คราฟในการทำกำไรเนี่ย ก็น้อยครั้งมากๆครับที่จะเจ๊งแบบล้มละลายเลยนะ ขอแค่เพื่อนๆยึดหลักที่ไม่ควรทำที่ผมเล่าไปก่อนหน้านี้เนี่ย โอกาสที่เพื่อนๆจะล่มจมเนี่ยก็มีไม่เยอะครับ และสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมก็มีเรื่องที่จะเล่าให้เพื่อนๆฟังเพียงเท่านี้แหละครับ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับใครหลายๆคนนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดซับกันด้วยนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดคอนเทนต์แบบนี้ในอนาคตครับ แต่ก่อนที่จะจากกันไปเนี่ยก็ขอขอบคุณสมาชิกช่องที่น่ารักทุกท่านสักหน่อยครับ นั่นก็คือคุณยู คุณโชไทม์ คุณมิตซี่ คุณออสเพลย์ คุณแม็กซ์ คุณไอปูด คุณเดอะบิ๊กเบน คุณแชวอน คุณนิวสกามันเดอร์ คุณพอสเลนเซีย คุณเบอร์นี่นะครับ คุณล็อกเกม คุณกัด คุณอันธพาล คุณอเมคาเซ คุณดีมดีม คุณมิยาวากิ คุณฟันนะจ๊ะ คุณวีนัท น้องสำลี คุณ วี พี เอส จี คุณกู้ติง ฟอร์พาร์ต คุณ เอส ที เอส เมเทโอ คุณมิวคาริน แล้วก็รวมไปถึงคนอื่นๆที่สนับสนุนเข้ามา แล้วก็ผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ขอบคุณจริงที่สนับสนุนกันมาโดยตลอด ถึงแม้ว่าบางทีผมจะลงคลิปน้อยมากก็ตามครับ แต่ผมก็จะพยายามทำคลิปออกมาให้ได้รับชมกันมากที่สุดนะครับ และสำหรับวันนี้เนี่ยผมก็ต้องลาไปก่อนแล้วล่ะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม บ๊ายบายครับ